เห็ดไข่คือกันพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กัน เห็ดดิน นี่ เห็ดดินขาว ไข่ เห็ดไข่ ป๊าด พี่น้อง มาดอกงามคักแท้ นี่ เป็นเห็ดปวกดอกเดียว ปวกดอกเดียว ไป เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ย นี่ วันนี้ล่ะ ล่ะ เห็ดแดงพี่น้อง เห็ด
โอ้ย นางเพิ่น
นี่ล่ะ ตั้งถือลือเลย อันนี้เห็ดหาดพี่น้อง นี่ เห็ดอีหยังโน โอ้ อันนี้เห็ดตุปูเด้อพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง เห็ดปวก
มันเหลือคนบ่ไป
มาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ออกจากบ้านสวยจักหน่อย ออกจากบ้านสวยจักหน่อยพี่น้อง
เจ้าเกิดบ่ไงดี งั้นเดี๋ยว
มันเศร้าอยู่ว่าเขาเจ้าเก็บไปบางหันเด้เนาะ
สิแม่นอยู่
คนก็เก็บอยู่เรื่อยๆ เฮามานำก้น ป่าเห็ดเนาะพี่น้อง ก็คนเข้าคนออก ผู้เห็นผู้บ่เห็นไปสั่นละ ไป ทีมงานเก่าล่ะพี่น้อง ทีมงานสายลุยเฮา มาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อพี่น้อง ทีมงานเก่าทีมงานเดิม มาเก็บป่าเก่าป่าเดิมอีกคือเก่านี่แหละพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นคนย่างเขาเจ้าก็เก็บคือกันเนาะ ทางพุ้น เก็บอยู่ ทีมงานเฮาพี่น้อง มื้อนี้มาหกคน ไปพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อ มาลุ้นเก็บเห็ดนำกันว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ พี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียว ดอกงามๆ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง พี่น้อง เห็ดไข่หน่อย ดอกน้อยหน่อยละ เห็ดไข่ ไข่ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดไข่คือกันพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กัน เห็ดไข่ พอแล้วจ้า เห็ดไข่จ้า เบิ่งหน่อยๆ มันหน่อย มันหน่อยอยู่พี่น้อง มันหน่อย ดอกน้อยๆ อยู่ดาว มันหน่อยโพดพี่น้อง เอาไว้ซะ เอาไว้ซะ เอาไว้ให้มันใหญ่ซะพี่น้อง บ่เอาดอก มันน้อยโพด เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดิน นี่ เห็ดดินสองดอก เห็ดดินขาว โอ้ย เห็ดไข่พี่น้อง ป๊าด มาดอกงามเลยพี่น้อง เห็ดไข่ ป๊าด พี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ ป๊าด พี่น้อง มาดอกงามคักแท้ นี่ ดอกกำลังพอดี ดอกบักงาม ดอกบักใหญ่เลย เห็ดไข่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดปวกดอกเดียว ใกล้ๆ กันเด้อพี่น้อง ปวกดอกเดียว หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ส่องมุมนั่นแล้วก็ส่องมุมนี่ อึบ หม่องนี้มันเคยออกเห็ดละโงกพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ ป๊าด เห็ดอิหยัง ป๊าด เห็ดไข่พี่น้อง พี่น้อง เห็ดไข่ล่ะ ป๊าด โธ่ ปาด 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 เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ย นี่ดอกนี่ โอ้ย ยวนล่ะ
เคลียร์แล้ว ปล่อยให้เคลียร์ซะก่อน
นี่ วันนี้ล่ะ
เคลียร์เด้อ
ล่ะ ป๊าด พี่น้องล่ะ
เคลียร์ให้ที
หม่องเดียวเด้อนี่ หม่องเดียวเด้อนี่ หม่องเดียว สี่ดอกพี่น้อง นี่ ตอนซ้อนมันล่ะ ได้สี่ดอกพี่น้อง สี่ดอกนี่ไง มาทางนี้กัน โอ้ย แล้วมึงเนี่ย ทางนี้ก็หลาย หลายพี่น้อง มึงเนี่ย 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 พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ตายคือกัน โอ้ย ลงเนี่ย ป๊าด คือดอกใหญ่คักแท้พี่น้องละ ดอกใหญ่ใหญ่ โอ้ย ดอกนี้อยากเฒ่าเนาะ เฒ่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง นี่ ป๊าด ติดู ดอกใหญ่โพดใหญ่โพดแต่พี่น้อง นี่ กอเดียวเด้นี่ หม่องเดียวเด้นี่พี่น้อง ป๊าด ติดู โอ้ย อีพ่ออีแม่เห็ดไข่ กอเดียวพี่น้อง กอเดียว มันนี้พี่น้อง เห็ดแดง เห็ดแดงพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาพี้ก่อนมันหก เห็ดแดงดอกใหญ่ๆ เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่ เห็ดกอเนาะ จ้ะ ละ ไอ้ยวนก็บ่เห็น พี่น้อง มึงเนี่ยล่ะ โอ้ย มึงเนี่ยล่ะ มึงเนี่ย เห็ดไข่เด้เนาะ
จะเอาครับ
ตั้งเธอเลยเลย เออ นั่นแหละดอกซ้ำนั่นแหละ หลายหลายคัก
บ่ พี่น้อง จังได๋ดอกซ้ำนี้หลายๆ มันสิเป็นบ่
เป็น
มันสิใหญ่ไปหนาบ่
เอาซะเถาะดอกนี่มันจะใหญ่อยู่เนาะ แต่ว่าแบบนี้บักเยอะเลย นั่น นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย บ่แม่น
ดอกอัน
อันนี้เห็ดหาดพี่น้อง นี่ เห็ดหาด
โอ้ ฟังนั่นก็เป็นตาออกดี
จ้ะ เฮาสิไปพุ่นละเนาะ
เฮาสิข้ามไปพุ่นละติ
แม่นจ้ะ
หยังล่ะ เห็ดเผิ้ง
เห็ดอีหยังเนาะ โอ้ อันนี้เห็ดตุปูเด้อพี่น้อง เห็ดตุปู อันนี้เห็ดเมาเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้เห็ดเมา ไปไกลบ่ได้ นี่ เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง เห็ดปวก
มันเหลือคนบ่ไป
เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง
หมอฝนแต่เพิ่นตามาหลายหน่วยหลาย
เพิ่นบ่ไปเด้
เฮ็ดหยัง
พุ่น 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 ฮ้องอยู่ทางหน้าพุ่น ทางหน้าปะ
เอารถคน
นี่
เอาเถาดาวไปเลย
อยู่ทางหน้าพุ่น ฮ้องเย้เย้อยู่
ไม่หลีหุ่นเจียตะกอนจะแปลงจะเห็ดไข่ดิ
ห้อยคนเคลียร์อยู่เด้อเหรอ เป็นตาออกดีแท้ยวน บ่ ก็สิเห็ดนั่นล่ะ เห็ดส่วนมากมันก็สิออกอยู่ริมน้ำจังซี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ห้วย เห็ดปวก เห็ด สิออกตามริมห้วยแบบนี้ล่ะพี่น้อง นี่ เห็ดหยังนี่พี่น้อง โอ้ย ว่าแม่นเห็ดบักหอยตัวพี่น้อง